สินค้าพิเศษ Voice ที วี ร่วมกับ ฮาตาริเทค ทัพพีตักข้าวคำนวณแคลอรี่ สามารถคำนวณปริมาณแคลอรี่ในข้าวสวย เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังควบคุมอาหาร ซึ่งต้องการความแม่นยำในการคำนวณในแต่ละมื้อ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th ร่วมสนับสนุน Voice ที วี ด้วยการสมัครบัตรสมาชิก Voice พบกับสิทธิประโยชน์รายการพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ซื้อสินค้าพิเศษก่อนใครในราคาสมาชิก และร่วมกิจกรรมที่ Voice ที วี จัดขึ้นตลอดอายุสมาชิก สมาชิก หก เดือนราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition สมาชิก หนึ่ง ปี ราคาพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition พร้อมแก้วน้ำราษฎรประสงค์ สมัครสมาชิกได้แล้ววันนี้ที่ shop dot voice tv dot co dot th และติดตามรายละเอียดกิจกรรมพิเศษได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
ตอนที่มีการขอประกันตัวคนซึ่งเขาชุมนุมกันทางการเมืองเนี่ยนะฮะก็มีมีบางคนซึ่งเขาได้รับการประกันตัว
ครับ อืม
แต่ว่าที่ไม่ได้รับการประกันตัวก็เยอะแล้วก็ ในที่สุดมันทำให้กลุ่ม October for Democracy หรือ OCDEM เนี่ยนะฮะคนตุลาคนเดือนตุลาเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยเขาทำจดหมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ครับ เพื่อประชาธิปไตย
แล้วได้อ้างอิงสิ่งที่เป็น เป็นเอกสารซึ่งแปลมาจากภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นเอกสารประกอบ ซึ่งนำมาใช้ในรอบนี้เป็นข้อกำหนดขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ถูกคุมขัง
ครับ
เมื่อได้รับซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ได้รับการรับรองเป็นมาตรฐานสากลนะครับเป็นมาตรฐานสากลใหม่เพราะว่าร่างนี้เนี่ยทำขึ้นมาในวัน
อืม
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไอ้ที่น่าสนใจพอไปอ่านในจดหมายเนี่ยหมอเลียบซึ่งหมอเลียบก็ก็เคลื่อนไหวกับออกเดมเช่นเดียวกันเนี่ย
ครับ ก็เป็นสมาชิกครับ
อ่าปรากฏว่าที่ทำ ประกาศอันนี้ออกมาเป็นที่รับรองโดย ยู เอ็น เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด ประเทศที่เสนอร่างและให้สนับสนุน ร่างข้อกำหนดขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง
อ่า
คืองี้ผู้ต้องขังที่ถูกขังอยู่เนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งที่ยังไม่ได้ถูกพิพากษาว่าทำอะไรผิดเนี่ย ควรที่จะได้รับสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้และประเทศไทยเนี่ย
อืม
ไปเป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตีร่วมร่าง
ใช่
เสนอด้วยซึ่งอันนี้ผมก็รู้สึกดีนะว่าเออเรานี่เราโกอินเตอร์ในเรื่องนี้นะ
เออ เออ
ในทางทฤษฎี
เออแต่วิธีปฏิบัติอีกอย่างหนึ่ง
แล้วทำไมเราไปแบบไปมีส่วนร่วมในของดีๆมาตรฐานสากลแบบนี้
อืม
ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้สึกจะสนใจที่จะ ปฏิบัติตามแต่ว่าโอเคคราวนี้ออกเดมเขาเลยไปกดดันให้รัฐมนตรียุติธรรม
อืม
ไปไปดูแลเรื่องนี้
ใช่
ผมซึ่งซึ่งซึ่งรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยจะจะทำอะไรได้ไหมหมอเลียบเขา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 คุมหน่วยงานกรมราชทัณฑ์อยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่า
คือณวันนี้เนี่ยคนที่เป็นผู้ต้องหาที่ว่าถูกจำคุกชั่วคราวนะฮะยังไม่ว่าจะ เพนกวินรุ้งหรือใครก็ตามเนี่ยคือนอกเหนือจากที่มีประเด็นว่าจะต้องยื่นขอประกันตัวแล้วได้รับประกันตัวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแต่ว่าในการที่อยู่ในเรือนจำไม่ว่าจะเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหรือทัณฑสถานหญิงก็ตามเนี่ยมันอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐมนตรียุติธรรม
อ่า
เพราะฉะนั้นรัฐมนตรียุติธรรมถ้าหากบอกว่าเนี่ยที่มีไปตกลงกับสหประชาชาติว่าอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
มันก็ควรจะต้องปฏิบัติตามในเงื่อนไขที่ได้ตัวเองเป็นผู้เสนอด้วยซ้ำไปนะฮะ
อันนี้คุมได้
ใช่
เราไม่ได้บอกให้รัฐมนตรีไปคุมศาลไม่ใช่อ่า
ไม่ไม่ไม่เพราะฉะนั้นอย่างในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถที่จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันได้รับการดูแลอ่ะอย่างเช่นกรณีของของ ปกติทั่วๆไปเนี่ยคนที่เป็นผู้ต้องขังหรือเป็นนักโทษถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ สามารถที่จะดูแลเป็นขั้นตอนถ้าไม่มากนักก็อาจจะอยู่ในสถานพยาบาลภายในเรือนจำถ้ามากหน่อยก็มาที่โรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์
อืม อืม
แต่ถ้ามากขึ้นจนทั้งต้องการที่จะดูแลเป็นพิเศษก็สามารถมาที่โรงพยาบาลตำรวจได้
อืม
เพราะมีช่วงที่ผมเคยอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนี้ก็เห็นเลยว่ามีผู้ต้องขังจำนวนหนึ่งเนี่ยก็มารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
โอเค
แล้วก็มีเจ้าที่ของกรมราชทัณฑ์มาดูแลสามารถทำได้
คือทรีทเมนต์ต้องต้องดี
ใช่ใช่
ทรีทเมนต์ต้องดีคือเป็นเป็นหลักสากล
ครับ
ไอ้ข้อที่เก้าสิบสามน่าสนใจมากในในในข้อกำหนดนี้ของ ยู เอ็น เนี่ยในการต่อสู้คดีของคนต้องขังคนต้องขังคือคนที่ยังไม่ได้มีคำพิพากษาว่าผิด
อืม
ถูกขังไว้แล้วก็มีการพิจารณาคดีไม่รับการประกันตัวเนี่ยระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยควรได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมายโดยไม่มีการคิดค่าตอบแทนใดๆ
ครับ อืม
และควร ให้ที่ปรึกษากฎหมายของเขา ได้เข้าพบปรึกษารูปคดีตระเตรียมและให้คำแนะนำเป็นความลับเท่าที่สามารถจะทำได้ทั้งควรให้เขามีอุปกรณ์การเขียนที่เขาประสงค์การสนทนาระหว่างผู้ต้องขังและที่ปรึกษากฎหมายทนายความควรอยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเรือนจำแต่ไม่จำต้องได้ยินการสนทนา
อืม
อันนี้มันที่ตอบไปที่ประเด็นซึ่ง ที่เขาโวยออกมาข้างในว่า ไม่มีโอกาสเจอทนายความเลยแล้วเจอคุยกันมีเจ้าหน้าที่นั่งฟังอยู่เสมอ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วจะเขียนอะไรออกมาสื่อสารกันไม่ได้
ใช่
โดยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ยอมรับว่าเฮ้ยไม่มีดินสอไม่มีปากกาให้เขียนอะไรจดหมายเขียนไม่ได้
อืม อืม
คือคือขั้นตอนในการสื่อสารกับที่ปรึกษาตัวแทนทางด้านกฎหมายเนี่ยมัน ถ้าไม่มีเนี่ยคุณสู้คดีจากข้างในเรือนจำยังไงคุณก็แพ้ไง
ถูกต้อง
อ่าเพราะอันนี้คือเรียกร้องให้ให้รัฐมนตรีไปดูหน่อย
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไปทางศาลขอเรื่องประกันตัวแต่เรื่องของของการสภาพภายในเรือนจำเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยต้องดูแล
อืม
และที่ผ่านมาก็อาจจะไม่มีใครมองไปทางประเด็นนั้นงั้นการที่ออกเดมไปยื่นให้รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ฮะ
ต้องให้เขาออกมาแสดงความ เรียกว่าอะไรรับผิดชอบว่าจะต้องดูแลให้เป็นไปตามที่ได้มีไปข้อตกลงไว้กับสหประชาชาติ
ไม่แต่ออกเดมก็รู้โครงสร้างอำนาจทางการเมืองการปกครองในภาพใหญ่ว่า เรื่องนี้เอาง่ายๆคือ ผู้พิพากษาซึ่งรับผิดชอบคดีเนี่ยทุกๆท่านก็มีความระมัดระวังในวิธีการใช้อำนาจ
ครับ อืม
อย่างสูงใช่ไหมแล้วมันมีการแบ่งอำนาจในโซนต่างๆในในเมืองไทยเนี่ย
อืม ครับ
ว่านี่เป็นเรื่องผู้พิพากษารับผิดชอบ
ใช่
รัฐมนตรีจะไปจุ้นจ้านก็ไม่ได้
ใช่
รัฐมนตรีก็ เอาแค่ตัวเองในรัฐบาลเนี่ยรักษาอำนาจตนเองยังไม่รู้จะรอดหรือเปล่า มาเลยเข้าใจผมป่ะ
เข้าใจแต่ว่า
ก็คือ
ก็เรื่องของเรือนจำมันก็เป็นเรื่องของราชทัณฑ์ราชทัณฑ์ก็ขึ้นกับยุติธรรมศาลท่านก็ไม่มีบทบาทจะมายุ่ง
ราชทัณฑ์ขึ้นกับกระทรวงยุติธรรมเหรอ
ใช่ ราชทัณฑ์เป็นกรมกรมราชทัณฑ์สังกัดกระทรวงยุติธรรม
จริงป่ะ
งั้นศาลเองเนี่ยก็ไม่มีอำนาจจะไปก้าวก่ายกรมราชทัณฑ์
อ๋อ
เช่นเดียวกันระบบยุติธรรมมันมีตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์ ทั้ง สามสี่ อำนาจเนี่ยต่างฝ่ายต่างต้องเป็นอิสระโดยทางทฤษฎีเพราะฉะนั้นอย่างราชทัณฑ์เองใครก็ไปก้าวก่ายไม่ได้คือถ้าพูดแล้วเนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมในฐานะของคนที่เป็นนักการเมืองซึ่งดูแลกระทรวงยุติธรรมต้องดูแลให้กรมราชทัณฑ์ปฏิบัติตามเพราะหลักสากลให้ได้
อ่าฮะ อ่า โอเคงั้นคืออย่างน้อยก็รักษาความความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนิดหนึ่งว่าเฮ้ยไอหลักการทฤษฎีที่ว่านี้มัน มันเป็นไปได้ตามนั้นบ้าง
อย่างน้อยคุณก็เป็นนักการเมืองที่มาจากประชาชนประชาชนเขามีสิทธิ์เนี่ยที่เขาจะวิพากษ์วิจารณ์คุณ
<laughs> อ่า ครับนอกเหนือไปจากนั้นมีการเรียกร้องจากกลุ่มซึ่งเขาเป็นศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะอันนี้ในกรณีของเพนกวินพริษฐ์ ชวรักษ์โดยที่ เขาเขาบอกเลยว่าจริงแล้วขณะนี้เนี่ยพริษฐ์ไม่ได้กำลังเผชิญกับบททดสอบที่ยากที่สุด นะฮะเหมือนเหมือนเช่นรุ่นพี่หกตุลาตรงกันข้ามพริษฐ์กำลังทดสอบพวกเราทุกคนและสังคมนี้อยู่ต่างหากว่าเราคนไทยจะสามารถยกระดับมาตรฐานศีลธรรมและแสดงความเมตตาอาทรด้วยการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังติดอยู่ในเรือนจำนะฮะนอกจากนี้นี่เขาพูดถึงความเป็นสิงห์แดงสิงห์แดงหกเก้าเนี่ยนะฮะที่เขาเคลื่อนไหวทำเอกสารออกมาชี้แจงเนี่ยพริษฐ์ยังเป็นลูกของแม่สุริรัตน์ชีวรักษ์ซึ่งเมื่อวานนี้เราเห็นแม่เพนกวินเขาก็ไปที่ศาล
ครับ ใช่ครับ
นะเขาก็ต้องการให้ลูกได้รับการประกันตัว และเป็นพี่ชายของน้องสาวที่กำลังร่ำไห้เพราะพี่ชายของเขากำลังต่อสู้เพื่ออนาคตของทุกคนในฐานะศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของคณะรัฐศาสตร์เนี่ย ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ ประณามความอยุติธรรมทุกประการที่เกิดขึ้นกับพริษฐ์ ชีวรักษ์และนักกิจกรรมทางการเมืองทุกๆคน ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายบริหารนิติบัญญัติหรือตุลาการ
อืม
นะก็อันนี้ก็แรง
ครับ
นะฮะซึ่งแต่การไม่ให้ประกันตัวเนี่ยหมอเลียบมัน มันมันมีปฏิกิริยาตอบโต้มาซึ่งแรงมากนะ
อืม
ดูในโซเชียลนะ
ใช่ครับ
ผมไม่ได้พูดถึงดูทีวีนะ
อ่า
ทีวีผู้ประกาศเขาไม่เอามาพูดหรอกเขาไม่กล้าแต่ว่า ในโซเชียลเขากล้าแล้วมัน
ครับ
มันหนักขึ้นหนักขึ้น <laughs> แชร์ไม่ได้
ใช่ ใช่ คือประเด็นเรื่องการให้ประกันตัวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นสากลนะนะว่าคนที่ยังอยู่ในกระบวนการของการพิจารณาคดีเนี่ยถือเป็นผู้บริสุทธิ์อ่ะงั้นทุกคนต้องมีสิทธิประกันตัวถูกต้องคือการให้สิทธิประกันตัวเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้สึกว่ามันต้องได้อ่ะ
จนกว่าจะมีคำพิพากษาว่าผิดอ่า อ่า
เพราะว่ายังไม่มีคำพิพากษาคุณจะบอกให้อย่างที่คุณปลื้มพูดคุณจะสู้คดียังไงอ่ะถ้าหากคุณยังอยู่ในเรือนจำแล้วก็สู้แบบประเภทถูกมัดมือชก
อืม
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งชกเอาชกเอามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
นะมันยากแล้วจริงแล้วในข้อกำหนด คือจริงๆแทบจะไม่ต้องอ่านเลยด้วยซ้ำไปคือผมไม่ต้องลงไปก้มดูเพราะว่ามันอยู่ในตำราพื้นฐานซึ่งเรียนกันอยู่แล้วก็คือว่ามันมีอะไร
ใช่ใช่
innocent until proven guilty
เออ
แต่ว่าอันนี้อันนี้ โยกประเด็นเรื่องว่าเฮ้ยกฎหมายเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องอะไรพวกนี้มันควรจะแก้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคืออันนั้นมันเป็นอีกดีเบตหนึ่งด้วยซ้ำอันนี้เอาแค่
อ่า อ่า สิทธิพื้นฐาน
อ่า คราวนี้แต่ว่าในกรณีของเพนกวินและรุ้งเนี่ยเท่าที่เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เขาชี้แจงออกมาเนี่ยอาการไม่ได้แย่เท่าที่เป็นข่าว
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็อยู่ที่ว่าคุณฟัง ฟังใครเพราะว่าในโซเชียลพวกพวกเพื่อนเขาก็บอกว่าแย่แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็บอกวัดอุณหภูมิร่างกายยังปกติเลย
ถ้าผมเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนะ
อืม
ผมจะเชิญแพทย์จากข้างนอก แพทย์เป็นอาจารย์แพทย์ก็ได้ที่เป็นแบบ เป็นจะเรียกอะไรไม่มีความเกี่ยวข้อง
อือฮึ
กับกรมราชทัณฑ์แล้วก็อาจจะไม่มีประเด็นเรื่องทางการเมืองเข้าไปดูสุขภาพจริงๆจังๆเป็นยังไงไม่งั้นวันนี้ต่างฝ่ายต่างมองคนละมุม
โอเคเขาหาว่ากรมโกหกอีก
เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้น ง่ายที่สุดก็คือให้คนที่เป็นแพทย์ที่โดยวิชาชีพมีความเป็นจรรยาแพทย์อยู่แล้วสามารถที่จะประเมินวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับสถานภาพได้จริงๆเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะทำให้คลายใจหรืออาจจะทำให้หนักใจมากขึ้นก็ได้
โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าความไม่ไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนมีอยู่ ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ดูแลจริงซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็บอกเขาดูแลนะรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาบอกว่ามีการตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจวัดความดันโลหิตความดันโลหิตทั้งสองคนทั้งรุ้งและเพนกวินยังปกติ
อืม อืม
น้ำหนักเพนกวินอยู่ที่ เก้าสิบหก น้ำหนักรุ้งมากกว่านั้นนิดหนึ่ง
อืม
คือก็ลดลงมาทั้งคู่
อืม
ทั้งคู่ยัง บริโภคอยู่นะโดยที่เป็นน้ำเกลือหรือเป็นน้ำหวาน
คือผมว่าโดยโดยอย่างผมเป็นแพทย์นะฮะ
อ่า
ในแง่ของการวัดสัญญาณชีพเรื่องเกี่ยวกับการเต้นหัวใจหรือเรื่องความดันเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากแต่ว่าบางทีมันไม่ได้สะท้อนอะไรเท่าไหร่เพราะว่าอย่างคนที่ลดน้ำหนักมากๆจะด้วยเหตุอะไรก็ตามจะด้วยต้องการอดอาหารเพื่อประท้วงก็ตามเนี่ยมันมีปัญหาอย่างอื่นข้างใน
อ่า โอเค
ปัญหาอวัยวะภายในเป็นอย่างไรได้ตรวจหรือเปล่าผมไม่เชื่อหรอกว่า โดยศักยภาพของโรงพยาบาลของของที่ในเรือนจำเนี่ยสามารถจะดูปัญหาเรื่องภายในได้
อืม โอเค
แล้วก็รวมทั้งปัญหาทางจิตใจด้วยปัญหาทางจิตใจมันมันจะเริ่มเกิดขึ้นหลังจากที่อดอาหารไปสักช่วงหนึ่งแหละ
อ่า
โดยอย่างผมไปหาอ่านข้อมูลของคนที่เขาอดอาหารประท้วงอย่างของไอร์แลนด์เหนืออะไรอย่างเงี้ยเห็นเลยว่าในช่วงหลังๆการอดอาหารประท้วงเนี่ยปัญหาทางจิตใจนี่จะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืมอ่าอ่าคุณแม่เพนกวินเขาไปที่ศาลเมื่อวานนี้แล้วเขาก็พูด พูดตรงๆเลยว่าทำไม ทำไมไม่ไม่ให้โอกาสในเมื่อในเมื่อเด็กๆเขายอมที่จะลดราวาศอกลงบ้างแล้ว
อืม ครับ
แต่ผมก็นั่งคิดดูว่ามันเป็นไปได้หรือไม่เพราะว่านี่ก็เป็นดีเบตซึ่งเคยมีในเวกัมเหมือนกันมันเป็นไปได้หรือไม่ว่า ทุกคนซึ่งต้องการให้มีการประกันตัวเนี่ยต้องยอมพูดในสิ่งยอมทำในสิ่งที่หมอลำแบงค์สมยศ
อืม
แล้วก็ไผ่ยอม
อืม
อย่างที่เขายอมทำตามเงื่อนไขคือหมายความว่าเขาไปพิสูจน์ต่อศาลว่า
อืม
ถ้าได้รับการปล่อยตัวออกไปเนี่ยจะไม่มีการจัดกิจกรรมใดๆอีกเลยคือจะเฟดหายไปเลย
ครับ
คือเอาง่ายๆคือคือผมรู้สึกว่าเขาต้องการให้ยอมสยบ
เอ่อ
แล้วพิสูจน์ต่อหน้าผู้พิพากษาเลยว่าจะไม่เคลื่อนไหวอีกเลย คือกลับบ้านแล้วหายไปเลย
ไม่ อ๋อไม่ฮะเขาเขาเหมือนกับไปยืนยันเพียงแค่ว่าจะไม่มีการพูดถึงเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์
แค่นั้นอ่ะ
แค่นั้นคือถ้าเป็นเรื่องสมมติเรื่องโควิดเนี้ยเขาควรมีสิทธิ์พูดเรื่องโควิดไหม
อ่าอ่าเรื่อง อ่าเรื่องปากท้องเรื่องโควิดอ่ะ
เรื่องปากท้องแม้แต่เรื่องประชาธิปไตยทั่วๆไปก็น่าจะพูดได้ไม่ใช่เหรอ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ผมก็มองว่ามันอยู่ที่ยุทธศาสตร์ในการต่อสู้
อืม
คือคือถ้าคุณสมยศหมอลำแบงค์แล้วไผ่เขามองว่าต้องยอมว่าหยุดพูดเรื่องสถาบัน
ครับ
แล้วได้รับการปล่อยตัวแล้วศาลเชื่อเขาเลยได้รับการปล่อยตัวไง
อืม อืม
แต่ว่าที่เหลือเนี่ย เขา ยังไม่สามารถพิสูจน์ให้ผู้พิพากษาเชื่อ ว่าเขาจะไม่พูดเรื่องสถาบันหรือเปล่า
คือซึ่งผม
มันเป็นไปได้เหมือนกันนะอ่า
ใช่ใช่เพิ่งผมเห็นสัญญาณจากที่คุณแม่ของพริษฐ์ ชิวารักษ์ของเพนกวินเนี่ยพูดเมื่อวานนี้ผมก็เออเหมือนกับว่าพร้อมที่จะเริ่มมีการ จะเรียกอะไรประนประนีประนอมเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเออคล้ายๆกับสามคนที่ได้รับการปล่อยตัวไปแล้ว
อ่า
ก็
โอเค
ก็เป็นสัญญาณที่อาจจะสัญญาณใหม่
โอเคเมื่อกี้ผมพยายามจะมองผ่านมุมผู้ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัยกฎหมายนะว่า
ครับ
ว่าในในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดต้องระมัดระวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ให้มีการไปร่วมกิจกรรมใดๆอีกแบบในอดีตอะไรเงี้ย
อืม
นี่คือนี่คืออาจจะเป็นยุทธศาสตร์ซึ่งเขาเล่นแต่ว่าโอเค